สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาไม่มาแคร์อะไรนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเล่น1.8สำหรับใครที่ไม่มี ID แท้นะครับ ใช้ ID ปลอม ก็อย่างแรกเข้าไปตัว launcher ของเราเลย launcher ตัวเข้าเกมครับ แล้วก่อนนะครับ โอเค ผมก็จะมาสอนให้ทุกคนรู้จักรู้กันนะครับ โอเค โอเค แล้วก็ใส่ชื่อของเราไปนะครับ พอเราใส่ชื่อเสร็จกดตรงนี้ โอเค แล้วก็ตั้งชื่อก่อนเลย 1.8 ก็แล้วกัน โอเค 1.8 แล้ว จะเห็นว่านี่เลยนะครับ เอ้ย อันนี้มันของนี่ครับ แล้วที่ใครอยากเล่น snapshot ที่ใครอยากเล่น snapshot ตัวอื่นก็ กดตัวนี้ ฟ้าบแล้วมันก็จะขึ้นมาเต็มเลยนี่ 14W08A นะครับ ก็กดเข้าไปได้เข้าไปได้เข้าไปปะ แต่ส่วนตรงนี้ผมจะใช้เป็น 1.8 ก็แล้วกันนะครับ เวอร์ชันใหม่ล่าสุด ไม่ล่าสุดหรอก มีตัวใหม่อยู่ นะครับ พอเราเลือกเวอร์ชันที่เราอยากได้แล้วก็กด save save profile กดเข้าเกมนะครับ โอเค แล้ววันนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามกด subscribe วันนี้ก็บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย